แจ๊ค กุมารทอง มนต์สิทธิ์คำสร้อยร่วมพิธีบวงสรวงเบิกเนตร องค์ท้าวมหาพรหมประจำจังหวัดกาญจนบุรี ณ บริเวณตลาดริเวอร์แควร์พาร์ค ใกล้สะพานข้ามแม่น้ำแควตำบลมะขาม อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี โดยการทำพิธีมีการอัญเชิญองค์พระพรหมลงประทับและจุดเทียนในอ่างน้ำมนต์ จากนั้นร่วมเปิดผ้าแดงปิดเนตรพระพรหมเพื่อเป็นสิริมงคล โดยงานนี้คุณแจ็คได้ถวายมวลสารมงคลและพระบรมสารีริกธาตุ ยอดเศียรองค์พระพรหมและส่งน้ำสังส่งองค์พระพรหมเชิญประธานของพวงมาลัย จุดประทัดเอาฤกษ์เอาชัยและแจกเหรียญท้าวมหาพรหมคุ้มดวงประจำจังหวัดกาญจนบุรีรุ่นหนึ่งเสาห้าให้กับผู้ที่มาร่วมทำพิธีในครั้งนี้อีกด้วยค่ะ
ครับบริเวณนี้นะครับสมัยก่อนสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับบริเวณนี้เป็นบริเวณที่ฝังศพนะครับเชลยศึกนะครับที่ไปสร้างรถไฟฝั่งนู้นนะครับคือสายมรณะนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าการฝังการเผาเนี่ยไม่ทันก็เลยเอาฝังเอาฝั่งนู้นนะข้ามรางรถไฟมาฝังไว้บริเวณจุดนี้นะครับเมื่อก่อนรางรถไฟอยู่ด้านขวามือนะครับแล้วก็เอาขนศพมาเพราะเผาไม่ทันก็จะมาฝังบริเวณตรงนี้นะครับเพราะตรงนี้เป็นบริเวณป่าเก่านะครับเขาก็จะถางต้นมงต้นไม้เผาคือเผาไม่ทันก็เลยฝังเป็นจุดนี้เขาเรียกว่าที่อาถรรพ์นะครับบริเวณนั้นก็โดนระเบิดนะครับรถไฟเก่ารางรถไฟเก่าโดนระเบิดปุ๊บก็เลยมาสร้างรถ สายรถใหม่ รถไฟใหม่ตรงนี้พอได้รถไฟใหม่ตรงนี้เสร็จก็เป็นการทับถมที่บริเวณหลุมฝังศพของ เชลยศึกนับหมื่นคนบริเวณนี้นะครับตรงนี้ก็เลยเป็นที่อาถรรพ์เราก็เลยมี กับคุยกับทางผู้ใหญ่ประจำจังหวัดว่าเราจะทำยังไงดีเราจะสร้างตรงนี้ให้เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของชาวจังหวัดกาญจนบุรีและ กรุงเทพมหานครและ จังหวัดใกล้เคียงเราก็เลยนะ มีเป้าหมายในการจะสร้างพระพรหมณบริเวณจุดนี้ครับต้นตะเคียนนี้เป็นต้นตะเคียนโบราณเราได้รับบริจาคมานะครับ จากผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับให้มาประจำไว้ที่นี่เผื่อคนบอกว่าอยากมีโชคลาภมีเขาเรียกว่ามีเป้าหมาย ในเรื่องตัวเลขก็ลองมาขอที่นี่ได้นะครับครับ ดีใจนะครับที่ผมได้เป็นกระบอกเสียงหนึ่งนะครับในการตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งแรกในจังหวัดกาญจนบุรีเลยกว่าลองจากศาลหลักเมืองนะครับที่นี่มีศาลหลักเมืองแล้วที่นี่มีศาลพระพรหมเป็นประจำจังหวัดเป็นประจำจังหวัดองค์แรกนะครับในกาญจนบุรีแล้วก็เป็นทางทิศตะวันตกกาญจนบุรีแปลว่าทองนะครับทองบุรีก็คือเมืองของทอง ทิศตะวันตกก็เป็นธาตุทองอยู่แล้วบริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่เขาเรียกปังมีเฮงมีความโชคดีนะครับ มนุษย์เรานะครับมีเรียกว่าเขาเรียกว่าฮวงจุ้ยหรือหยินหยางนะครับทิศตะวันตกคือธาตุทองบางคนขาดธาตุทองในในร่างกายก็ต้องมารับทางทิศตะวันตกก็คือกาญจนบุรีตรงนี้ครับและอีกเร็วๆนี้ก็จะมีการเปิดนะฮะมอเตอร์เวย์นะครับมอเตอร์เวย์ตรงเร็วๆนี้นะครับจากกรุงเทพมากาญจนบุรีภายในห้าสิบเอ็ดนาทีจาก บางใหญ่นะครับวิ่งมากาญจนบุรีเร็วเร็วกว่าเดิมประมาณสองเท่าตัวเลยนะครับก็จะถึงกาญจนบุรีเร็วขึ้นครับตรงนี้มีปาฏิหาริย์เยอะนะครับหลายๆคนนะตรงนี้เป็นเป็นจุดคล้ายๆแยกราชประสงค์เลยนะครับจะมีคนเจ็บคนตายอยู่บริเวณนี้ตลอดเลยคือทำธุรกิจการค้าเกี่ยวกับเรื่องค้าขายอาหารไม่ดีต้องทำสิ่งศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นนะครับมันจะคล้ายๆแยกราชประสงค์ก็คือคล้ายๆพระพรหมท้าวมหาพรหมเอราวัณนั่นเองนะครับตรงนี้คือฮวงจุ้ยเดียวกันเลยนะครับอีกหน่อยผมว่าบริเวณแถวนี้ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพต่างๆจะมาอยู่แถวนี้เยอะขึ้นครับแล้วก็เป็น แลนด์มาร์คใหม่ของกาญจนบุรีครับครับแล้ววันนี้นะครับผมก็เลยสร้างเหรียญเป็นที่ระลึกนะครับ ท้าวมหาพรหมรุ่นหนึ่งนะครับ ให้กับ สื่อมวลชนและก็ผู้ที่มาร่วมงานนะครับมวลสารก็คือเป็นหลวงพ่อทวดรุ่นหนึ่งวัดช้างให้ปีศูนย์ห้านะครับก็จะหลอมรวมไปในนั้นด้วยแล้วก็ ปั๊มมาข้างหลังเนี่ยก็จะมีเลขด้านหน้ามีเลขด้านหลังจะมีสัญลักษณ์คือ สะพานข้ามแม่น้ำแควจังหวัดกาญจนบุรีเป็นเหรียญแรกประจำจังหวัดที่มี เหรียญมีลายลายเส้น สะพานข้ามแม่น้ำแควแปะไว้อยู่ด้านหลังของเหรียญด้วยครับ จำนวน สามพัน เหรียญครับ หมดแล้วหมดเลยครับถ้าสืบวันนี้นะครับวันนี้ มีเคาน์เตอร์อยู่ตรงนู้นครับหาได้เงินเราก็จะส่วนหนึ่งเราไปนำบริจาคโรงพยาบาลนะครับผู้ป่วยยากไร้และก็โรงเรียนนะครับเราจะช่วยโรงเรียนแล้วก็โรงเรียน ผู้สูงอายุประจำจังหวัดกาญจนบุรีด้วยครับที่ผู้สูงอายุบางทีขาดแคลนในเรื่องเงินทองในเรื่องการเกษียณอายุมาแล้วแล้วก็ไม่มีเขาเรียกอะไรค่าครองชีพนะครับก็จะใช้ตรงนี้เราจะเข้าไปช่วยเหลือด้วยครับปลุกเสกครับจริงๆมาจากหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ปีศูนย์ห้าอยู่แล้วครับแล้วก็มาเริ่มบวงสรวงในวันนี้ก็จะช่วยทำให้เรามีเขาเรียกว่ามีกำลังใจแล้วก็มีเขาเรียกว่าอิทธิฤทธิ์
ครับก็ก่อนอื่นผมวสิทธิ์คำสร้อยก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับที่ได้มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งเกิดขึ้นมานะครับก็ผมวสิทธิ์คำสร้อยมีโอกาสได้มา ตรงนี้ก็รู้สึกว่าเออ มันดีใจก็ประทับใจมากนะครับที่ได้มีโอกาสได้มา จุดธูปคือเราก็แบบชอบตัวเลขอยู่แล้วอะไรประมาณนั้นก็เลยอยากจะให้แฟนๆชาวกาญจนบุรีแล้วก็กำลังชมอยู่ทั่วโลกหรือชมอยู่ทั่ว ทุกๆช่องนะครับ วันนี้ผมวสิทธิ์คำสร้อยก็จุดให้เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็ต้อง
แล้วแต่ดวงใคร
แล้วแต่ดวงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการชมนะครับยังไงก็ค่อยๆนะอย่าเล่นมากอย่าอย่าอย่าให้เดือดร้อนกระเป๋าตัวเองนะครับนิดๆหน่อยๆคนละนิดคนละหน่อยคนละใบสองใบมันก็เออมันก็พอแล้วเออเราอย่าไปซื้อเยอะนะครับเอาเบาๆอ่า
พอน้ำจิ้ม พอน้ำจิ้มใช่น้ำจิ้ม เขาเรียกว่าไม่เล่นไม่เล่นก็ไม่ถูก
เออใช่เอาคนละใบใบใบก็ได้เออ
ไม่เสี่ยงไม่ถูก
ถูกต้อง
เสี่ยงมีโอกาสถูกอ่าอ่าเสี่ยงใช่เพราะเสี่ยงแล้ว
ผมก็เสี่ยงแล้ว อืม ซื้อแล้วด้วย
เยอะไหมครับ
ก็ก็ไม่เยอะนะสี่ห้าใบ
ต้องอีก
โอ้ไม่แน่นะขับรถกลับไปแวะปั๊มปุ๊บเจอปั๊บเอาปุ๊บเลยอ่ะ
อ่าเราก็มาดูกันว่าอ่าความศักดิ์สิทธิ์ของท้าวมหาพรหมจังหวัดกาญจนอ่า
ครับ
อ่าความศักดิ์สิทธิ์ของท้าวมหาพรหมจังหวัดประจำจังหวัดกาญจนบุรีแห่งนี้นะครับก็ ใครจะได้โชคได้ลาภหรือประทานพรอย่างไรกลับไปก็อันนี้ก็ไป
ฮะ
ปาฏิหาริย์ของแต่ละคนละกันนะครับ
ครับผม
ครับสำหรับทุกท่านทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะอยู่ในเมืองไทยเมืองจีนแล้วก็ชาวต่างจังหวัดในกรุงเทพมหานครด้วยนะครับขอเชิญเชิญนะครับมาเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีมาที่ศาลท้าวมหาพรหมประจำจังหวัดกาญจนบุรีแห่งนี้นะครับมาขอพรมาแปะได้มาแปะทองได้ทองคำเปลวได้แล้วก็หย่อนชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ไม่ใช่เบอร์โทรศัพท์ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับหย่อนไปที่ตรงฐานท้าวมหาพรหมได้นะครับตรงนั้นจะช่วยในเรื่องการทำให้เราหนุนดวงขึ้นใครที่ดวงตกปีชงทำการค้าไม่ดีนะติดขัดติดขัดนะครับท้าวมหาพรหมคืออ่าเขาเรียกเป็นเทพแห่งการอ่าเกิดใหม่นะครับจะช่วยทำให้ทุกท่านเนี่ยรอดพ้นในวิกฤต
ครับ
เศรษฐกิจแบบนี้ไปได้ครับ
ครับผมแฟนๆถามมาว่าตั้งอยู่ที่ไหนตรงไหน
อยู่สะพานริมแม่น้ำแควเลยครับนะครับ
อืมหาง่าย
ออยู่ตรง หาง่ายมากมาที่จอดรถสะพานริมแม่น้ำแควนะครับเป็นที่จอดรถใหญ่ประมาณสามร้อยกว่าคันนะครับที่นี่
อ๋อ โหมันจุได้เยอะมาก
เยอะเยอะมากครับตรงนี้ก็จะเห็นศาลท้าวมหาพรหมได้เลยครับ